เขาอยู่ตึกใหม่อ่ะตึกตึกข้างหน้าเลยอ่ะ
ห้าสิบห้าปีเหรอ
เออตึกตึกที่อุบัติเหตุอ่ะแต่อยู่ข้างบนอ่ะ
ใส่หน้าก่อนวะ
เออไอ้บอยป่ะไอ้ขาวอ่ะ
บอยบอยมาไง
พี่มนต์
ใช่ใช่
เขาอยากมึงอ่ามึงเพื่อนกูเปล่าวะเออใช่เพื่อน
แต่ว่าอัตโนมัติเลยเหรอ
เป็นพยาบาลพี่เป็นพยาบาล
มันดีอย่างงี้แหละ เอาเวลาไม่รอขี้เลขขึ้นมา
แสดงว่าพี่ไม่ดัง
โอ้โหไม่ไม่เป็นลังเลยนะ
น้ำแข็งมี
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
อืม เอาดิ โอ้มาแล้วเพื่อน
นี่นี่ไม่ไปไหนมา เอ้ยบอยยังบอกไม่ได้
เออ
สาวด้วยดิไอ้นี่มึงก็ทุกรอบเลย
ถ่ายเอาสาวมั้ง
กูเอียงกล้องตั้งนานรู้ไหมกูไปถ่ายนู่น กูมาดูเมื่อกี้กูดูอยู่นู่น
มึงด้วยเหรอ มึงทุกงานเลยเนาะ
คนจีนมาเนี่ย
เอาให้เจ้าสาวลงไปดิ มันลื่นมันลื่น
พวกคุณนะทำหน้าที่พวก
โต๊ะนี้โต๊ะเดียวมีโซดาเปล่าเนี่ย
โดนน้ำแล้วมันลื่น
ฮะ มีโต๊ะเดียวโซดากินโต๊ะเดียวอ่ะ
รอกินหมดก่อนเอาเลนส์มาเปิด
มันเยอะไง
อืม
กูไม่รู้เรื่องนะ
รู้เรื่อง
โอเค เรื่องนี้กินแล้วรู้เรื่องนะ
เออ
เออกูซื้อกินเอง
กูให้ตังค์ไปมาแล้ว
เออ
การกัดกันอย่างนี้เลยอ่ะ
มันหลุดเพราะมึงกันแหละ เสียงดังตรงนี้ควาย คนอื่นไม่พูดมันไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องมันเองแท้ๆว่าไหม
รู้เรื่องนะรู้เรื่องนะ
เออรู้เรื่องรู้เรื่องโอเคโอเคโอเค
รู้เรื่องป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไปเดินไปบอกพี่เขาดิพี่ตักน้ำแข็งไปดิว่าโต๊ะนี้ไม่มีน้ำแข็ง
เนี่ยบอกลุงนี่ก็ได้เดินมาแล้วนะ
ผมชอบ